เสียงสูง New Season กับการประชันความสูง แบบมีคอนเซปต์
พร้อมครับโค้ช วันนี้หัด
เฮ้ยอันนั้นทหาร
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ถ้าโค้ชเนี่ยโดยปกติทั่วไปแม้แต่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันก็ทำนั่นคือการนั่งลุก
นั่งท่าไหนพี่
ก็นั่งแล้วก็สั่งไปมึงวิ่งตรงนี้แบบนี้
หนูอยู่ตรงกลางอะไรอ่ะ
และนี่คือร้องเสียงสูง
ปี๊ดเลย
เสียงสูงซีซั่น2นะครับแล้ววันนี้เป็นหญิงล้วนครับผม ซึ่งแข่งเสียงสูงหญิงล้วนวันนี้มาในธีมของนี่ดูก็รู้แล้วลอยกระทงลอยกระทง
เห็นกันอยู่นอนเนาะ
ลำม้วนเลย
นี่คือธีมของ Sport Day ครับวันนี้คุณไนท์คุณแต่งตัวมาในธีมอะไรฮะ
เป็นนักเทนนิสสาวสุดสวยค่ะ
มีไม้ข้างๆนะแต่อย่าจับออกมานะมันติดสกอตเทปไว้ เราแล้วเราล่ะ
ขัดขนาดนี้ biker ไม่ใช่เป็นนักมวยค่ะ
มาในทีมนักมวย
ค่ะ
แล้วเราล่ะมิเคล่าว่าไง
ค่ะหนูก็เป็นเบสบาส
แล้วเรามาในทีม
ไม่ถามก่อนเนาะ
อะไรคือเบสบาสคืออะไร
คือหนูใส่เสื้อบาสไง
ข้างในเป็นเสื้อบาส
High school basketball
เป็นแบบบาส
โดโดโด
โมนิก้ามาในทีมอะไรฮะ
วันนี้นะคะมาในธีมเป็นคู่กันเบสบาส2
เบสบาส2
อ๋อนี่ก็เบสบาส
part 2พี่
ชาวบ้านพี่เรียกเลยว่า
เรียกอะไรพี่
ลอกเพื่อน
พี่ไปพูดอย่างนั้น
โอเคฮะซึ่ง
ไปบอกเขานะว่าเราลอกกันมา
โอเคจริง มันไม่มีช่องไฟให้กูเข้า
เอาใหม่เอาใหม่
และเพลงที่จะมาร้องกันวันนี้ก็คือเพลงลงใจของบุกี้ไลออนครับ
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
เคยร้องเพลงลงใจของบุกี้ไลออนกันไหม
เคยค่ะ
ร้องว่าไง
โอ้ย
โอเค
โอ้ย
มึงไปเอาพ็อปมาเล่นอีกแล้วกูบอกอย่าไปแตะมัน เคยร้องไหม
เคยร้องอยู่บ้านร้องเล่นๆ
อ๋อโอเคเคยร้องไหม
ค่ะ
จางเลยอ่ะวันนี้มาจางเลยอ่ะ
ใครเป็นคนเริ่มดี
พี่สงกรานต์
ไม่เกี่ยวกับพี่
อ๋อโอเคพี่
ผมเป็นโค้ชคุณ
อ๋อ
วิดพื้น 8,000 ครั้ง
อ๋อไม่ใช่ผิดท่าพี่โทษที
โอน้อยออกอ่ะโอน้อยออกโอน้อยออก
ยัง
ไอ้เหี้ยคุณรู้กูร้องเพลงอีกแล้วโอน้อยออก
ยัง
พวกมึงนัดกันมาหรือเปล่า
ไอ้ที่
อีกทีนึง
โอน้อยออก
เนี่ยทุกคนรู้ว่าเราจะไม่เปลี่ยนใช่ไหมพวกเธอเลยทำกับเราแบบนี้
โชว์ศักยภาพไป
เราเปลี่ยนเป็นร้องแบบสไตล์ลูกทุ่งมา
เฮ้ย
ลองดู
เข้าไม่ทัน
ไปแล้ว
ขอโทษพี่ดูขอโทษดูขอโทษ
มึงมัวแต่ลูกทุ่งไง
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทนเริ่มไม่อีกกี่หนนะ คนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจ แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
ใครจะลองตอบมึงเนี่ย
เพราะฉันนั้นลองใจ ให้ เธอ
แล้ววันนี้นักชกฝั่งสีแดง
อะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ขอโทษขอโทษ
ใครคนที่สองดี
มิเคล่าเลยค่ะ
เราจะได้เรียงมาทางนี้
เมื่อกี้แบบลูกทุ่งไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาแบบเวอร์ชันแบบฝรั่งฝรั่งกันบ้าง
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะ คนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจ แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
กูว่ารอบหน้าเอาเพลงเร็วมาดีกว่า
เหมาะกับสองคนนี้ดีกว่าใช้คำว่าเหมาะกับสองคนนี้
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทนเริ่มมาอีกกี่หนนะคนใจร้าย
เจ็บไปทั้งหัวใจโอ้ยกำไมตึงตึกยังทน
ไปไปไป
เนี่ยเร็วปะ
โอเคขอบคุณมาก ใครร้องคนที่สาม
พี่อุ๋มครับ
ตื่นเต้นกับร้องบนเวทีค่ะ
เพเซลจะเอาชื่อมาทิ้งตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้าย ปวดไปทั้งหัวใจแทบเจ ลี่ยนไป ขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
ไพเราะไพเราะไพเราะเพราะพริ้ง
เอามาไอ้
พี่ไอ้สู้
เออเออเออไปโชคโชคใช่ใช่
เออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
เออ
เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
โอ้ย
Very good very good นะ
Very good very nice
มึงร้องอยู่มึงอาจจะไม่เห็น
ข้างหลังเป็นไง
โอ้โหเอียงขวา เอียงขวา
ขอให้รักกันนานๆเรื่องราวของเรามันแค่วันเมื่อวาน
เฮ้ยแต่ละคนมีลายเซ็นที่ไม่เหมือนกันอย่างไอ้ก็มีความแบบเป็นดีว่าหน่อยๆอย่างผมก็มีลายเซ็นที่ชัดเจนด้วยเสียงของเราที่เพิ่งตื่น
อย่าบอกเขาว่าเราเพิ่งตื่น
อย่างมิเคล่าก็จะมีลายเซ็นของตัวเอง
International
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 แต่ของโมนิก้าก็จะมีความแบบลูกเอื้อนที่เป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้ว ดีนะดีนะดีนะก่อนที่จะไปคีย์ต่อไปซีซั่นนี้เรามี CMC นะครับซึ่งทุกคนจะต้องมาจับฉลากกันก่อนเพราะว่าไอ้ฉลากเนี่ย อะไรอะ
รีพร้อม
อ๋อรีพร้อมโอเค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 แล้วมึงดูฝั่งนี้ดิเอียงขวาวะ
กติกาพิเศษ ผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะต้องสุ่มหยิบลูกบอลสี โดยใครหยิบได้ลูกสีแดง จะต้องไปสุ่มเซียมซีน้าหนวด เพื่อรับคำทำนายแสนสนุก
เย้
เฮ้ยมันจะ
ใช่ เอาละเอาเลขอะไรดี
เฮ้ยซึมเฮ้ยซึมซึมนะซึม EP นี้ยาวชั่วโมงนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนู้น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 
เบอร์ 1ผู้ที่ได้ใบนี้นะครับคุณได้รับสิทธิพิเศษโชว์ skill ร้องเพลงเพิ่มคีย์รอบนี้ไปอีก2คีย์เลย
โอ้
หมายความว่าจริงๆคีย์นี้ต้องเป็นคีย์ E ใช่ไหมครับใช่ครับแปลว่าเหมือนกันต้องร้อง F sharp ใช่ไหม
โอ้ยพี่
ซึ่งโมนิก้าเป็นคนร้องคนแรกปะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจเนี่ยของแท้
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะ คน นใจร้าย ปวดไปทั้งหัวใจ แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
เอาโอเคคนต่อไปก็คือมิเคล่าใช่ไหม
ทะเลสู้สู้ฮ่าฮ่าฮู้
ใส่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 โอ้ย
เทปนี้2 ชั่วโมงแล้ว
ใช่ใช่มันนานตรงนี้
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจ แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นอะไร เป็นอะไร คีย์ E ของอุ๋มครับ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไม ยังทน และไม่อีกกี่หนนะคนใจร้าย ปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
สุดยอดครับ เยี่ยมเลย
เริ่มตีแล้ว
มีคนแพ้ตั้งแต่ตรงนี้เลยไหมคะ
ถ้าแพ้จากตรงนี้คือมึงคือคนแรกในประเทศ
เฮ้ย ดังนั้นเราควรจะต้องมีนะ
ไอสัตว์มึงอย่ายอมดิ
อ๋อ ช่วยเต้นให้สวยๆด้วย
อ๋อได้ค่ะได้
ได้
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไม ยังทน เริ่มไม่กี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจ แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
ท่านี้ดีท่านี้ดี
กูรู้สึกเหมือนกูเป็นเห็ดเลยอะ เออเหมือนเป็นเห็ดเลยอะ อ่ะจับCMC กันหน่อย
สีแดงสีอ่ะขอโทษขอโทษขอโทษ สีฟ้ามา
ไม่ได้
สีแดงพี่หัวเราะพี่อะไรพี่ ไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอ้าว
อันหนึ่งอันหนึ่งอันไหนก็ได้เบอร์6ครับ ผู้ใดที่ได้ใบนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องร้องเพลงไปหมุนไหล่ไป
เย้
เพื่อ warm up การเล่นกีฬาครับผม
แต่หนูเชื่อว่าถ้าหนูหมุนไหล่น้องๆจะหมุนเป็นเพื่อนหนูอยู่แล้ว
ทีนี้คนแรกจะเป็นโมนิก้าครับผม
เครียดเลยอ่ะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทนเริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจ แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
ยังชิลอยู่เลยปะ
อ้าวคนต่อไปมิเคล่าครับผม
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจ แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
ยอด
สบายอะเหมือนก็ร้องคีย์นี้อยู่แล้วเป็นปกติ
TF อุ่มครับ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน และไม่อีกกี่หนนะ คนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจเจ็บเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นหลงใจ ให้เธอ
บายมาโรงพยาบาลโรงพยาบาลหน่อยค่ะ
หนีหลับหนีหลับ
หนูยังผ่านอยู่ไหมอ่ะ
ผ่าน
พี่โอ้เมื่อกี้ร้องดีจะตายเมื่อกี้อย่างงี้
กายบริหารกายบริหาร
หมุนไหล่30 ทีหน้าหลังไป ปฏิบัติ
นี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ย ด้านหลังไปพร้อมกันโอ้ย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน เราไม่กี่หนนะคนใจร้า ปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
ข้างหลังเหมือนไก่อ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่ะ มีใครจับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สีฟ้า
อุ้ย เราพร้อมกันว่าแต่พร้อมกันว่า
แล้วมาลุ้นกันครับ
ไม่ต้องแชร์ดวงกัน
ร้องปกติก็แขกอยู่แล้ว ทำอะไรอีก ไปฮะไปฮะ
อย่ามือ
บริษัท
ผู้ใดที่ได้ใบนี้นะครับ คุณได้รับสิทธิพิเศษต้องร้องเพลงและทำท่าทางจำลองกีฬาที่ตามเสื้อผ้าที่คุณใส่ KG ครับ คนแรกก็คือโมนิก้า
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทนเริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้าย ปวดไปทั้งหัวใจเธอเจียนตายขาดเธอไม่ได้
อุ้ย
เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
ตลอดที่ร้องอ่ะ นี่กำลังจะเต้น entertain
อุ้ย อุ้ย
PG ของมิเคล่าครับ
ตึงตึงไปไป
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจเธอเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
หนูต้องทำท่ามวยไปด้วยใช่ไหมคะ
ขอแทงเข่า
โอ้ย สูงก็สูงท่าก็มา อันไหนแล้วนะ
ยิ้มยิ้มพี่ยิ้มยิ้มยิ้มดุยิ้มดุ
โอ้ย
โอ้ย
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
ตีเขาตีเขา
เริ่มไม่อีกกี่หนนะ คนใจร้าย
เย็บซ้ายเย็บขวา
ปวดไปทั้งหัวใจ
โอ้ย
เจ็บเจี ขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันหลงใจ ให้เธอ
ยิ้มไว้ยิ้มไว้อย่าให้คู่ต่อสู้รู้ว่าเราแบบเหนื่อย
ยิ้มเต็บอากาง
เก่ง
สุดยอดพี่
ไปอ่ะไอคีจีครับ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ เธอ
โอ้ย
ไม่ยังทน โอ้ย เราไม่กี่หนนะ คนใจร้าย
ได้อยู่
ปวดไปทั้งหัวใจเธอเจียน
ยอดเลย
ขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นหลงใจ ให้เธอ
ลูกตบเป็นไง ลูกตบเป็นไง
ลูกตบแม่ด่าเลย
จริง ก็จริง ใครจะพงเราควรจับคนแรก
ฝั่งนู้นแล้วครับเชิญครับ
หนูเอง โอ๊ย ขอบคุณมาก
ว้า อริยปลังโอ้ย
เบอร์ 4ครับ เบอร์ 4เนี่ยเบามากเพราะว่าพวกเราทำกันอยู่แล้วคุณต้องร้องเพลงพร้อมกับแสดงประกอบเหมือนเป็นนางเอก MV
โอ้ยได้หนูมีคนช่วยอยู่ดีตอนนี้คือไอซ์เป็นนักร้องอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่งไอซ์กำลังร้องเพลงอยู่
แต่ว่าเราสปอร์ตนะพี่ไม่ลงยิมเหรอ
ไม่เอาไม่ชอบ
ไม่ง่ายไปอันนี้เป็นแฟนปัจจุบันนี้พี่ส่งเป็นแฟนเนี่ยนี่แฟนเก่า
ก็คือแบบหมั่นไส้ไงหมั่นไส้แฟนใหม่ไง
ได้
แต่ว่าแฟนใหม่เขาเป็นนักร้องเนี่ยร้องเพลงอยู่เยาะเย้ยเขา
story มึงเยอะมึงร้องก่อนเลยดีกว่า
รักวุ่นวายกับคุณชายเสียงสูงวาก
เดี๋ยวนะ เพราะ แล้วเนื้อมันยังไงล่ะเนี่ย คนใจร้าย พูดไปทั้งหัวใจ เธอเจียนตาขาดเธอไม่ได้ เพราะฉัน คือหนูไม่ได้เลยนะตรงเนี้ย
ร้องก็ไม่ได้ห้ามก็ไม่ได้ สิ่งนี้คืออะไรคะผู้ชายตบแฟนด้วยเมื่อกี้
ตบแฟนเก่า
คือเห็นว่าไม่ดีก็คือตบหมดเอาต่อยหมดเอา
มีคนร้องได้ไหมคะหมายถึงว่ามีคนร้องคีย์ที่แบบ up มาเกือบจะ octave หนึ่งได้ไหม
ถ้าไม่นับพี่นะพี่ร้องอะไรเยอะมันเหมือนหายใจทิ้งอยู่แล้ว
เอาไปเลยไปเลยไป
อยากกลับบ้านอ่ะ ได้ค่ะ เมื่อกี้ทำตามโจทย์ไปแล้วตอนนี้ได้ร้องปกติ ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจเธอ ยังทน เพราะไม่กี่หนนะคนใจร้ายพูดไปทั้งหัวใจเธอ
เออ
เจียนตายก็เธอให้ได้ เพราะฉันลงใจ ให้เธอ
เออ
โอ้คนนี้เขาผ่านนะ
ไม่เราสร้างรายการนี้มาทรมานคนทำไมอ่ะ
โมนิก้า
สบาย
ไม่จริงพี่ เป็นพี่สงกรานต์เขาทำงี้เวลาเล่น
โอ้ยเจ็บไป
พี่ทำแบบนั้นเหรอวะ
ยังทน เพราะไม่กี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจเจ็บเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจให้เธอ
ไม่ไหวแล้วพี่ขอบคุณครับสาธุ
มิเคล่า
วีลาไป let's go ไปครับอ๋อนวดไหลมาไปครับวันนี้ที่ผมจะลงสนามแล้วไป โยกไป
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
จะไปทั้งหัวใจ ทำไม
อุ้ย
ยังทน เพราะไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจ เจ็บเจียนตายขาดเธอไม่ได้
อุ้ย
เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
โอ้มันว่ะมิเคลาจากวง Mix Fruit ขอเสียงตบมือไป
ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงนี่คือน้องของผม
สู้เขา
อุ๋มอิ๋มจากวง Pretzelle จะมาท้าชิงกับมิเคลล่าวง Mix Fruit ในวันนี้ตอนประกาศผลจะเป็นไงมารอติดตามได้ที่น้าหนวด
โอ้ยจะไปทั้งหัวใจ ทำไม
เอ้ย
ยังทน
ได้อยู่
และไม่กี่หนนะคนใจ ปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นหลงใจ ให้เธอ
คิวอะคิวคิวคิว
ได้อยู่นะ
พี่สงกรานต์ดีกว่า ให้เกียรติผู้ใหญ่ เป็นการปิดงานโอลิมปิกในวันนี้
เดี๋ยวนะพวกมึงเป็นผู้หญิงอะมึงจะร้องกันยากเลยแล้วพี่ผู้ชาย
มันก็แค่หายใจทิ้งไงพี่ใช่ป่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กแม่งย้อน
สงกรานต์รังสรรค์ตบมือ
หายใจทิ้งหายใจทิ้ง
หายใจทิ้งโหพี่ชิวอยู่แล้ว วันนี้ครับโค้ช
หน้ายู่เลย ร้องจบหน้ายู่เลย
เราทำกันเพื่ออะไร
โอ้ เสียงขังเกิน
ไม่บอกไม่ไหวแล้ว
ไม่ยังไม่ไหวลาออกกันไปไหม
แล้ววันนี้นะครับเสียงสูงซีซั่น2 EP 2ขายของกันก่อนครับ
ขออนุญาตเริ่มขายค่ะไอทมนวันนะคะเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปค่ะชื่อเพลงว่า Skinship
ก็เป็นแค่เพื่อนตกลงไป
ติดตามไอได้นะคะทาง channel YouTube ไอทมนวันอย่างที่บอกไปแล้วก็ Instagram ไอทมนนะคะฝากด้วยค่ะ
ฝากวง PRETZELLE ด้วยนะคะ ก็ล่าสุดก็มีเพลงปล่อยออกมาชื่อว่าเสียใจกี่โมงค่ะใครมอเบบี้
พูดมาได้ว่าเสียใจเสียใจจะพูดได้ไง เธอมีเขาอยู่ทั้งคน
ก็ทางการติดตามก็เจอคำว่า My Pretzel ค่ะ แล้วก็เข้าไปข้างในก็จะมีชื่ออุ่ม in Grace อยู่ในนั้นก็เลือกติดตามได้เลยค่ะ
ค่ะก็
ดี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 
ค่ะก็สำหรับ Mix Fruit นะคะ เพลงใหม่ล่าสุดก็ชื่อเพลงว่าต้านทานไม่ ไหวชื่อเพลงต้านไม่ไหวค่ะ
ตามเธอไม่ไหว จะไม่เสียดายจะแรงเกินไป
แล้วก็สามารถแบบว่าติดตาม vlog ไลฟ์สไตล์ความเป็นไปความแบบอาชีพของ member ได้
คืออะไรอะ
ได้ที่ช่อง Mix Fruit นะคะ แล้วก็ Instagram นะคะ ก็ search mixfruit_idlab ค่ะ ก็จะมี following เหมือนของพี่อุ่มเลย มี following ของ
อุ้ยอย่ากก๊อปดิ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน ดูตามแท็กรูปได้ค่ะ ก็จะมีแบบว่า <laughs> act member ค่ะ ก็สามารถไปพอได้
สวัสดีค่ะโมนิก้านะคะจากค่าย White Music
อืม
TM Music ใช่ไหมซึ่งแปลว่าโมเนี่ยมีอัลบั้มปล่อยแล้วชื่อว่าอัลบั้ม
อืม
Dreamland นะคะ
อืม
สามารถไปหาฟังได้ทุกแพลตฟอร์มและที่สำคัญกว่านั้นคือมีเพลง
อืม
feat กับพี่ลุลานะคะ
อืม
อยู่ที่ White Music เหมือนกันเพลงชื่อว่า
อืม
Apple Bite
กันด้วยกันสักทีไหมดีไหมฉันอยู่กับเธอทั้งคืนได้ไปพอไหม
ช่องทางการติดตามนะคะขออนุญาตฝากYouTube ส่วนตัวนะคะอันนี้จะเป็นเพลง Remix ล้วนๆเพลงไปแอบดูกันไม่กล้าพูดเยอะนะคะไปลองดูโมนิก้า
อืม อืม
WSK นะคะแล้วก็ Instagram โมนิก้าปุณณหิตานนท์ค่ะคุณค่ะ
และวันนี้เสียงสูงที่2เทปที่2ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับโค้ช ครับโค้ช
แล้วนกหวีดแม่งเป่าไม่ค่อยออกเลยเฮีย